วันนี้ค่ะดิฉันมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะมาอยู่กับใครที่ไหนนั้นเรามารู้จักกันเลยดีกว่านะคะแนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะ
อ่าผมปรีชานิรันดร์ครับ
อ่าอ่าพี่ปรีชาอยู่ตำบลอำเภอ
อ่า ตำบลแม่แฝกใหม่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
อาเขตสันทรายแล้วเหรอ
ครับ
ไม่ใช่แม่ริม
ไม่ใช่ครับ
อ๋ออีกหนึ่งท่านค่ะเป็นตัวแทนเพชรสุวรรณของเรานะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะธนัญญดาปวงคำค่ะ
เดี๋ยวน้องต้อยโอทู
ค่ะ น้องต้อยโอทูค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งท่านค่ะเป็นผู้นำภาคใต้ของเรามาดูงานค่ะ
ครับแขกผู้มาเยือนครับบุญช่วยแดงกล่ำจากประจวบคีรีขันธ์ครับ
เดี๋ยวนี้ปลูกง่ายครับ
ปลูกง่ายหลังจากเอาเปรียบเทียบที่ว่าเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ใช้เพชรสุวรรณกับปัจจุบันที่ใช้เพชรสุวรรณมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ปีปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วครับดีกว่าปีที่แล้ว
ดีกว่า เอาปีที่แล้วไม่ได้ใช้ดีกว่า
ปีที่
มันเจอปัญหาแบบไหนยังไง
มันก็จะเป็นหัวแตกบ้าง
อ่ามันหัวแตกค่ะ
อ่าครับมีหัวแตกแล้วก็ ไอ
เป็นโรคไหม
เออเป็นโรค ครับ
โรคเน่า
ครับโรคเน่าป่ะ
กลัวมากเลย
โรคเน่า <laughs> ถ้ามันไม่เน่าก็ดีละ
อ่าโอเคหลังจากที่เราใช้เพชรสุวรรณแตกต่างจากปีที่แล้วยังไงบ้างในความรู้สึกจากใจเลย
มันก็ดีกว่าปีที่แล้วนะปีนี้นะ
มันดียังไงพ่อต่ายไม่เคยปลูกมันไม่รู้เรื่องเลยเรื่องมันเนี่ยให้พ่อบอกให้ต่ายฟังกันแล้วกัน
เรื่องเป็นโรคค่ะ
มันปีนี้โรคมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะปีนี้นะแต่ว่ามันจะดีกว่าเพราะครับ
อ่ะโอเคอันหนึ่งอันที่หนึ่งใช้เพชรสุวรรณพ่อใช้รองพื้นใช่ไหมคะหรือว่าใช้
ใช้รองพื้น
หรือใช้ตอนกบ
ตอนรองพื้นตอนปลูก
ลองอ่ารองพื้นก่อนปลูกเลย
ปลูกครั้งพร้อมปลูกอ่ะ
อ๋อใช้รองพื้นแทนปุ๋ยเคมีพร้อมกับปุ๋ยเคมีเลยเอารองก้นหลุมเลย
ใส่พร้อมกันเลย ครับ ครับ
เอาเพชรสุวรรณด้วยปุ๋ยเคมีด้วยรองเลย
ครับ
แล้วก็ปลูกเลย
ปลูกเลย
อ่ะผลอันที่หนึ่งที่ได้ก็คือหนึ่งนะคะโรค
ครับ
โรคเน่ารากเน่าโคนเน่า
ครับ
ลดลง
ลดลง
มีน้อย
มีน้อยลง
จ้ะข้อที่สองนะคะ ประหยัด
ก็ประหยัดขึ้นอีก
ที่สามเรื่องโรคและต่อมาเรื่องของหัวเป็นไงบ้างคะ
เรื่องของหัว
อืม
หัวดีครับ
หัวดีสู้เคมีได้ไหม
ดี ดีกว่าปีที่แล้วอ่ะ <laughs> ปีนี้อ่ะ
อ้าว ไอ้ โอ้
<laughs> ปีนี้ก็หัวดีกว่าปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วไม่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 ถึงขนาดนี้
ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ขนาดเคมีนะ
เพราะปีที่แล้ว ปีที่แล้วไม่ใหญ่กว่านี้หัวไม่เยอะ
หัวไม่เยอะ
ครับ
อ๋อแล้วปีหน้าจะใช้อีกไหม
ใช้
อ่ะแสดงว่าใช้เพชรสุวรรณ